เห็นปลาไหมครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆงั้นเลยอ่ะ เห็นตัวเลยอ่ะ ปลาเพียบเลย ตัวเท่าๆกับจานข้าวเลยนะครับเนี่ย เห็นเงี้ยตัวเบ้อเร่อเลยแหละ เท่าๆกับจานข้าวปลานิลตัวใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาเอาไป ทำอะไรอ่ะ เอาไปทอดหรืออะไรที่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะ ประมาณนั้นเลยครับ ไม่รู้ว่ามันปลาอะไรนะเนี่ย ปลาตะเพียนหรือเปล่า น่าจะปลาตะเพียนนะไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่มีใครเคยจับเลยมันเป็นหนองสาธารณะด้วย โน่น